สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า มาทำไม มาทำไม ยายจะพาเพื่อนๆมาทำไอเนี่ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ ยายก็ไม่เคยทำเพราะว่าไม่เคยได้อยู่ ช่วงคริสต์มาสไม่เคยได้อยู่นี่เนาะ แต่ว่า ไปเห็นแถวห้างแถวอะไรเขาขายแพงมากๆเลย เฉพาะกิ่งสนน่ะ ก็แพงเนาะอันนี้ ถ้าซื้อน่ะโอ้หลายตังเกือบพันนะเนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวดิยายทำทีนี้ยายก็มันเยอะมันมีกิ่งเยอะยายก็เลยทำไว้ แจกคนอื่นเขาเนาะ ถ้าเขาซื้อก็แพงเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่าเพราะว่าอีก2 วันเขาก็จะถึงวันที่เขาต้องซื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดู ค่ะเพื่อนๆแฟนยายชมยายเลยบอกสวยสวยสวยมากๆเลย <laughs> เนอะ ถ้าว่าบางคนที่เขาทำอ่ะลองดูยายจะเขียนเป็นชื่อภาษาเยอรมันให้นะเดี๋ยวไปกดดูนะเขาใส่แต่ใบเขียวๆนะ อันนี้ยายแบบ <laughs> พอใจมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาทำนะอันนี้ทำแบบว่ายายไม่เคยทำเนาะยายก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู เนอะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูว่าทำยังไง ปกติเขาจะมี อันตัวกลมๆนะเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร เขาจะเอาฟางห่อนะแล้วเขาจะเอาพวกนี้มาพันรวมนะแต่ยายไม่มีเนาะ ถ้าใครไปดู YouTube กดดูมันก็จะเห็นอยู่นะมันจะเป็นกลมๆเป็นฟาง เขาม้วนม้วนม้วนเป็นม้วนแล้วเขาก็จะเอาเขียวๆนี่มา พันยายไม่มียายก็ทำตาม ความคิดของเราไปมั่วๆแหละ <laughs> นี่ไงเก็บมาจากต้น <laughs> เก็บมาจากต้นอันนี้ก็ ผลกุหลาบให้มันสีแดงๆหน่อย <laughs> อันนี้ก็แอปเปิลเอามาจากสวนนะคะอันนี้ต้นไว้ต้นคริสต์มาสเนาะยายก็เอามาตั้งฉายคลิปให้ดูแล้วเนาะ ต้นนี้ถ้าซื้อเขาก็ 1,000 กว่าบาทนะเฉพาะยอดสนเนาะ มาเดี๋ยวจะมาทำให้ดู <laughs> พอใจมากเลยสวยโชว์อีกหน่อย ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ดูไว้อันที่สองจะทำได้สวยขนาดนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวมารอลุ้นกัน นะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องใส่ถุงมืออีกเนาะ ยอดมัน ทิ่มมือเอานะยายก็เอายอดมันมาอย่างนี้นะ เอายอดมาอย่างนี้ ก็อย่างที่ยายเล่าให้ฟังนะของเขาเขาจะมีแบบวงกลมแบบเขาทำด้วยฟางก็เขาก็แค่เอาตัวนี้มา เนี่ยเขาเอาแบบนี้แบบนี้มายอดมันมาเนาะ เอายอดมันมาอย่างเงี้ย ยอดมันมาวางแล้วเขาก็เอาลวดพันรอบรอบรอบไปเนาะ ทีนี้ยายไม่มี ยายก็จะเอาแบบ ทำอย่างเงี้ย เอายอดสนมา เนี่ยเดี๋ยวก็มาพันเอา ให้มัน เนี่ยเดี๋ยวยายก็จะเอา เอาลวดมาพันเอานะเนี่ย ทำให้มันกลมๆแล้วก็เอาลวดมาพันเอา มันก็จะเป็นของมันเองแหละ นี่นะคะ นี่ เนาะ เดี๋ยวก่อนนะเอาลวดก่อน นี่นะคะ โอ้ย ต้องใส่ถุงมือนะเพื่อนๆนี่ยายก็พันไป นี่นะคะ พันไป เอาไปนี่มา ก็พันมา ยายขอทำก่อนนะมันต้องใส่ถุงมือน่ะ นะคะได้แล้วกลมๆได้แล้วนะคะ โอนาสโตรัน โอนาสโตรัน นี่นะคะก็ได้แล้วกลม นี่นะ โอเค อันเย็ดมาเคนเวีย ได้เนี่ย Jetzt machen wir Schmuck. Machen wir Schmuckstück. นี่นะคะ เอาอะไรมาตกมาเติมมาแต่ง พวกนี้มัน เขาเรียกว่าอะไร มันไม่รู้จักเหี่ยวนะเพื่อนๆมันอยู่ได้นานมากเลยนี่เนาะ อยู่ได้เป็น หลายเดือนเลยอะ่ะ นี่นะคะ ก็ทำไปทำไป ใครอยากตกอยากแต่งแบบไหนก็ทำไป ยายไม่มี แบบไม่ต้องซื้อเลย แล้วเขาก็จะเอาเทียนมาปักนะเพื่อนๆ1 วันก็1 เทียน2 วัน2 เทียนเอามาปัก เนาะแฟนยายบอกยายไม่รู้นะ มาเดี๋ยวขอทำก่อนนะ นี่นะคะ ได้มาอย่างนี้แล้วนี่ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เราจะ ยัดยังไง แต่ส่วนมากเขาก็จะเอาทำอย่างนี้เพราะว่าโอ้ยเสียดายเด้อันนี้จะหลุด บางคนเขาไม่มีไอ้นั่นเขาก็จะเอาแบบ กาวติดเอาเพื่อนๆเอากาวติดนะ ไม่มีแบบกิ่งๆอย่างเงี้ยไปหาเนี่ยอย่างงี้ปกติมันจะร่วงลงมานะเนี่ย มันจะร่วงเขาก็จะเอากาวมาติดติดติดเนาะ บางคนนะ ได้จ้ะ ไปทีนี้ก็ได้ละ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหลังข้างหน้า เขาจะไปทำยังไงไม่รู้เด้อยายก็ไม่รู้ <laughs> เขาไป โชว์หรือว่าเขาไปไหนยายก็ไม่รู้ นี่โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาพี่หมื่นเดินไปหา <laughs> ไปหาเก็บผลกุหลาบ <laughs> เพราะว่าแดงมันออกแดงๆสวยนี่ มันมีสีสันเนาะ เดี๋ยวพาพี่หมื่นไปหาเก็บ ผลกุหลาบ <laughs> ยายรู้อยู่ทางโน้นแต่ยายไม่กล้าเดินไปคนเดียวเนาะ อันนี้ไปหาเก็บมาใน หน้าบ้านยาย หาเก็บมา มันจะเป็นสีแดงๆสวย มันมีสีแดงหน่อย อันนี้ก็ไม่เคยทำนะครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ มาดูกัน นี่นะคะ <laughs> ไปได้แอปเปิลมาจากสวน มาเสียบให้มันแดงๆให้มันดูสวยงามหน่อยนะเพื่อนๆนี่ <laughs> เอาแอปเปิลมาเสียบหน่อย เอาแบบว่าให้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ย ให้มัน ของอะไรที่แบบว่ามันอยู่ทนทานมันอยู่ทนนานอะนะ พวกดอกไม้ให้มันอยู่ไม่นาน เขาก็จะไม่เอา เขาจะเอาแบบเนี้ย นี่ ฮะ <laughs> ได้แล้ว นะ เอาอีกใส่อีกไหมอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆโอ้ยร่วงเห็นไหมมันหัก ไปก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะวงที่สองเพื่อนๆ <laughs> วงที่สอง ทำไปเรื่อยๆเลย โอ้ยนี่เอาไปแจกเขาโอ้ยดีใจใหญ่เลยแหละถ้า <laughs> ไม่ต้องทำเอง ทำไว้แจกเขา เนาะแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะขอทำอีก <laughs> เอาไว้ตัวเองอันนึงแล้วก็ให้น้องชายแฟนอันนึงหลานอันนึงแล้วก็ดูก่อนยายจะทำไปเรื่อยๆทำหมดก็หยุด เผื่อจะให้คนในหมู่บ้าน ข้างบ้านเขาบอกว่าเขาจะมาเอากิ่งยังไม่เห็นมาเอาเลยเนาะไปเพื่อนๆแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ <laughs> ครั้งแรกที่ทำนะคะพอใจมากเลยอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย